มันจ้าง
เอาแล้วหนูจะกลับแล้ว
น้องอีกยังพักได้พี่น้องบ้านของคนอ่ะ เมื่อยบ่ลูก บ่เมื่อยไปไหน
เอา
วิเศษอดิเรกเดโซ
เอาให้จบขึ้นนี่แล้วเนาะ
เมียนครับ
แม่นแม่นก่อนจะไปกินข้าวเอาพี่น้องครับ
วันที่หนังคายออ
สิบห้ากรกฎาคมนี้เตรียมลงปลอ
เพิ่นยังโมโหเลยเพิ่นยังโมโหเลย อีหลายยังโมโหเลยนี่
ตอนนี้พี่น้อง
อ่า
เออ
จองหนัง เต็มลง แล้ว
โรงแรก
จนได้เปิดโรงสองแล้ว
เปิดโรงสอง
แม่น
เพิ่นสนับสนุนมาแล้วคนกับบ่ได้มาก็เลยว่าอยากซื้อให้พี่น้องเบิ่ง
รอ
บ่ได้มาเหมาลงให้พี่น้องเบิ่งก็มี เหมาบัตรเหมาหยัง
หิวข้าวแล้วบ่ ป้าฉันเพิ่นหิวข้าวแล้ว
ปลาสันเดี๋ยวจัง
ไปเข้าไปคุยกันที่ร้านอาหาร
จะไปไล่กันยุพุ่นก็ได้เขาจะแซ่จะไม่พ่ออีหลายุพุ่น
เมียน เมียน ให้เพิ่นได้กินข้าวกินน้ำ
เดี๋ยวจังสิไปขึ้นไล่กันอีกที่
ครับ
ยุพุ่น นะครับ
ไปพบบ้างเลย
โอนแล้วจ้าเห็นบ่
แฟนครับไหม
เพิ่นหูอยู่นี่แม่นอยู่นี่คือบ่ทอยังเพิ่นหูไว้แล้วเพราะอีหลามาเนี่ยเพิ่นโอนมารัวๆเลยครับเดี๋ยวว่าให้ลงกันเลยนะครับเดี๋ยวผมไล่ไปเรื่อยๆยังไปป้อกันเดี๋ยวผม
เออ ครับ
โอเคเนาะ
ไป
มาแล้ว ลูกสาวหิวข้าว
ปะปะเก็บของเราปะ ปะ
ได้ทีละสามใบแล้วก็ต้องพัก
แต่จะสามเมตรบ่
ได้ทีละสามแล้วก็ต้องพักแป๊บนึงเผื่อกดได้อีกเดี๋ยวคืนนี้คุณน็อตกดให้จ้ะ
เออเดี๋ยวเราเอาแค่ไอ้ไปนั่งไล่โซ่
ไล่ไปเรื่อยๆแม่นครับเดี๋ยวสิไล่ไปเรื่อยครับ
อ่า เล็ก กลับน้ำกันไปนี่ละ โอ้ยาลงทุนดิ เล็กโภชนาบ่ บอโจ
เล็กพิสดาร
เล็กพิสดาร
เอาทิ้งเลย อืมเอาละ เอาแต่น้
เล็กพิสดาร
เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยครับงั้นไม่ต้องลงเนาะ
คันคันกด
เออพี่มาไม่ต้องลงเลยครับ
มาพร้อมกันเนาะคันเข่าก็ต้องเข่าพร้อมกัน
ไล่ยาวๆโอเคครับ
ดีใจ
ำปักเธอ ปักเธอ
ตอนนี้คือ หนึ่งโรงเต็มไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดโรงสองนะครับสำหรับวันที่สิบห้า
ขอเบอร์โทรนะนุ่น
เบอร์โทรไป
เบอร์โทรโทรเลย
ศูนย์หกห้า
คิว
เจ็ดแปดเก้า
อะไรอ่ะ
สามห้า
คิว ไอ้ ได้ถุงเท้ามา
ไอ้หิมะ
ไม่ต้องลงอ่าโอเคไม่ต้องลงคุยไปเนาะครับไปว่าเป็นอย่างเป็นอย่างไปว่าไม่ได้ไล่ตัว
เดี๋ยวผมเล่นต่อไปเรื่อยๆเห็นไหม บอกไปว่าอาทิตย์เน็ตบ่มีว่าอย่างไรไม่ได้รู้ไปน้ำค้างหรือว่ามีเน็ตบ่มีเน็ต
แต่ว่ามีอยู่ครับมีอยู่มันอยู่ในเมืองในรังสิตคลองหนึ่ง ยาวไปครับไม่ต้องลงแล้วผู้ใด คือมือเขาฝังลง
เอาว่าเป็นศาสตร์เจ้าของ
เนี่ย
แต่ลิโตน้องมาปูสาดนอนอยู่ตรงนี้ล่ะ มาปูสาดพาน้องปูสาดนอนอยู่ตรงนี้ล่ะ ปักปักน้ำเด้อจ้ะหัวหัวน้ำ
สายชาร์จสายสาย
อันนี้
ลงลงที่เดินทางไปนี่ก็ประมาณ
อุ้ยกระเป๋า
ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบนาที
ไปกับแม่ด้วยก็ได้
ว่านี้จาก
สายชาร์จ
เออ
ทุกกิน
แต่บอกกันว่าไม่ต้องลง
เอาลืม ลืมตัวหนาเฝ้าไหล
อันไหน
ฟ้าคือใส่เสียคือผู้สาวแท้
เดี๋ยวไปพ่อกันทุกคนเดี๋ยวไปโซ่กันไปนั่ง
อะไรนี่สีขาว
เอาก็อยู่ในมือเจ้าของกันดี
ซื้อรุ่น
ฟ้าก็แต่งตัวสวยแท้
ประมาณขายเท่าไหร่นี่
สอง
นี่กี่คำนวณเลยมึงรู้ว่า
หมื่น
บ่แม่นมันบ่เป็นสองหาเพราะว่ามันมีบัตรอ่ามัน มันหกร้อยสอง แล้วก็สองร้อยยี่สิบตัวนี้มันเป็นร้อยเจ็ดสิบนี่ อ่าส่งกำลังใจแล้วคะแนน นะครับ
ตอนนี้มันได้
นี่ไหม ช่วงนี้เขียวๆสองร้อยห้าสิบหลาย หกร้อย
มันมีบัตรยี่พ่อ
บัตรหกร้อยพี่พี่
ตอนนี้มันได้มาแล้วสามหมื่นหกเนี่ยโดยประมาณ
วันนี้น้ำใครน้ำแม่
ไอ้ตรงนี้ก็สาม
ใช่ใช่เอามาด้วย
อันนี้น้ำ
เดี๋ยวแม่กิน
สองเอาสองลงทุนย่างไปก่อนเดี๋ยวอันนั้นค่อยว่ากันแบบ
เอาขวดน้ำมาให้แม่ไปกินกับแม่ก็ได้
มันมันเต็มไปครึ่งนึงเนาะมันว่ามันต้องเสีย
พี่นิกกี้นี่ของใครจ้ะ
สามที
เลยหกสิบสามที
เอ็มบอกเขียนใส่
หักหักอันว่า
น้ำพี่นนท์ในมือเราดึงเอาเลย
ลบสอง ได้อยู่ประมาณ
เออเอา
แปดสิบแล้วตอนนี้
อู้ อุ้ย
ลบสองได้แปดสิบแล้วเนี่ย
ลงสองประมาณแปดสิบใบแล้วครับ
ว่างหันว่างหันมันเหลือแปดสิบมันบ่
อืม
อ่าเหลือแปดสิบลบสองได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ปั๊มคนไหนแล้ว
เครื่องความหัวใจ
เดี๋ยวไปลง
ออกซิเจน
ไปลงสองนะฮะ
ไปลบสอง
ไปกันครับไปไหลไปเรื่อยโอเคครับ
ไป
ไปพี่น้อง
ไปน้ำพี่เจ๊กเนี่ยนะครับ
ลืมอย่างบ่อันนี้ของอุงอิงปะเนี่ย
เปิดไปละกระเป๋ากระเป๋ายังไม่เสียละ
เปิดแล้วเหรอจ้ะ ปิดพัดลมหน่อยลูก ปิดพัดลมหน่อยลูกเลขศูนย์
ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ไปกับแม่ไหมสองคนเนี่ย ไปขึ้นรถ ไป โอ้ กลับแล้วค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับลูก อะไรนะ อะไรนะ
อะไรเขาไปแจกอยู่ร้านนี่
แจกอยู่ในเฟซจบแล้ว ในเฟซเนี่ยไม่ถึงร้อยใบแน่นอนที่ขอผมมาหรือว่าพี่น้องอยากขอมาขอมา สำหรับคนที่มาจริงวันที่สิบห้า
เลื่อนเบาะอันนั้นไป
แม่น
นะครับที่เหลือก็คือไปแจกอยู่ไหน โรงหนังเลย ไปรับ คิว อาร์ code กับผมตรงนั้นเลย
ไอทีทำให้น้องหน่อย
กันนี่แล้วไล่ไปเรื่อยนี่เราไปแจกอยู่คนเลยเราไปแจกอยู่หมองอันนี้ไหมร้านเล็กพิสดารนี่ไหม
เมียน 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 เมียนเมียนเมียน
ครับไป
น้ำแม่อยู่กับ
เล็กพิสดารนะครับ
ฮะ
น้ำแม่อยู่
เป็นร้านที่ไปกินเมื่อคืนนี้
โอเคโอเค
คือเซียว
ไปเลื่อนเบาะให้ลูกนะ
เซียวเมียภาพแต่ละพอลูกโสด้วยกัน
ปิดเลยบอแม่
ปิดเลยลูก
ไปเราจะไปต่อกันร้านเล็กพิสดารป้าดมือนี้กำลังใจอุ๋งอิง ล้นหลามได้มือนี่ ยอดนะครับขอบคุณพี่น้องน้ำ นะครับ ผู้ใดยิ้มมาเพิ่งวันที่สิบห้าคือตอนนี้เพิ่นจองมาเรื่อยๆแล้วครับเพิ่นจองแจกให้พี่น้อง ทักหาผมเลยนะครับเฟซนนทพันธ์ศรีสะเทียนนะครับ เฟซบุ๊ก ทักหาผมได้เลยนะครับ
เอ้ยข้ามให้แน่ เอ้ยข้ามให้แน่
เอ้ยครับ ครับบักหลาไปเบิ้งคายอ่อนเลยครับ
วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ อันที่ที่เอาแจกนี่คือเป็นบัตรวันที่สิบห้านะครับ
เป็นบัตรแข็ง
วันกาล่า นะครับบ่สามารถไปซื้อตั๋วหน้าโรงหนังได้ครับมีแต่จองทางออนไลน์ นะครับ
เฮ้ยทำไมมีรูปข่าวติดอยู่นั่น
นี่ครับ รถพ่อโจไปแล้วรถพี่อุ๋งอิงไปแล้ว
รูปข่าวก็เป็น ก็ตรงตรงนี้เป็นกองถ่ายไงลูก
ข่าว
พุหลามีป้ายพร้อมหัวลำโพงพระปกเกล้าแม้นสีสัตว์
อันนี้คือเพิ่นจำลองไว้เลยครับเนี่ย
มีไฟแดงพร้อม
อันนี้เพิ่นจำลองไว้แต่ถ่ายหนังอย่างเดียวครับในเป็นหมู่บ้านถ่ายหนังนะครับ ไฟแดงเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อถ่ายหนัง
มี มีร้านอะไรมีร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านยามีทุกอย่างเนาะ
นะครับ
แต่แต่ไม่ใช่ร้านจริงๆนะ
ใช่
ใช่ร้านปลอม
เขาทำเป็น
เป็นร้านถ่ายหนัง
เขาไว้ถ่ายหนัง
นี่ไงรถพี่องค์อิง
นี่ สวยงามอลังการมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอนี่
แล้วสตูนี้เป็นของใคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ไอทีบอกว่าการ์ตูนนี้เป็นของใครไอทีบอก
พ่อก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
แม่ก็ไม่รู้ <laughs>
ใครจะไปรู้หรอ
เอา
X Studio
แอคเป็นว่าสระแอเนาะ
แมน อยู่ประทุมธานี นะครับอันนี้คืออุ๋งอิงมาไทยหนังละครเรื่องสงครามหมอลำทางช่องวัน นะครับ มืองานพอสงกรานต์เพิ่นกับไปไทย นะครับ ดีใจตื่นเต้นนะครับที่ฮอดเมื่อหนังฉายเราฝากพี่น้องนะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์นะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ